รู้หรือไม่ ล้างหน้าแบบนี้หน้าไม่เหี่ยวและแก่เร็ว อันแรกต้องเลือกผลิตภัณฑ์ล้างหน้าให้เหมาะสมนะคะ โดยต้องรู้ว่าผิวหน้าของเราเนี่ยเป็นประเภทไหน แล้วก็เราต้องเลือกผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่ไม่มีสารกันเสีย ไม่มีสี ไม่มีพาราเบน ข้อที่สองคือเราต้องเอาเครื่องสำอางออกก่อนนะคะ คนที่แต่งหน้าเป็นประจำเนี่ย ต้องเอาเครื่องสำอางออกก่อนที่จะล้างหน้า เพราะว่าถ้าเกิดเราขี้เกียจขึ้นมา สิวก็จะบุก หน้าเราก็จะเหี่ยว ข้อสามคือ อย่าถูหน้าแรงๆนะคะ ตอนล้างหน้า คือเราอาจจะคิดว่าเออการถูหน้าแรงและนานเนี่ยทำให้หน้าสะอาดแต่ไม่จริงเลย เราควรจะถูหน้าไม่เกิน หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ เพราะถ้าเกิดเราถูนานกว่านี้เนี่ย หน้าเราก็จะเกิดริ้วรอยแล้วก็เหี่ยวได้นะคะ ข้อที่สี่คือเราก็ต้องสครับหน้าด้วยเนาะ เพราะว่าในผิวหน้าของเราเนี่ยค่ะ ก็จะมีเซลล์เก่า ถ้าเราสครับหน้าเนี่ยอาทิตย์ละครั้ง มันก็จะลอกเซลล์เก่าออกไป หน้าเราก็กระจ่างใสนะคะ แล้วข้อสุดท้ายคือ อุณหภูมิของน้ำค่ะ คือคนไหนที่ชอบล้างหน้าด้วยน้ำอุ่นนะ หยุดเลยค่ะอย่าทำนะ คือเพราะการที่เราล้างหน้าด้วยน้ำอุ่นเนี่ยจะทำให้เราผิวแห้งค่ะ แล้วใครที่ชอบล้างหน้าโดยเอาหน้าไปจ่อกับฝักบัวตรงๆเลยเนี่ย ก็อย่าทำนะคะ เพราะว่า ฝักบัวเนี่ยน้ำจากฝักบัวเขามีแรงดันนะ ก็จะทำให้รูขุมขนเรากว้าง แล้วก็จะทำให้ความชุ่มชื้นทางธรรมชาติเนี่ยหายไป เมื่อเรารู้วิธีนี้แล้วก็ไปทำกันนะคะ หน้าเราก็จะสวยแล้วก็อ่อนเยาว์นะ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากแชร์ให้คนที่คุณรักด้วยค่ะ